ใช่ก็เลยแบบว่าทำให้ไม่สามารถแบบร่วมเต้นได้แต่จริงๆอยากเต้นกับทุกคนมากนะครับวันนี้ก็ เปลี่ยน feel ดูแบบว่ามาดูพี่ๆเต้นกันบ้างก็ทุกคนทำได้ดีครับวันนี้สมกับที่เราซ้อมกันมา
เหมือนตรวจงาน
อาการเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
อาการหนูเป็นยังไงบ้างคะ
อาการหมายถึงตรงขาใช่ไหมครับก็
ค่ะใช่
คือมันจะเจ็บๆเวลาที่ลงน้ำหนักทุกครั้งอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบนอนตะแคงไม่ได้แบบว่ามันทั้งแผงของเหมือนแบบเส้นขาเลยครับก็เลยแบบ เจ็บแบบจี๊ดๆเลยอย่างเงี้ยครับใช่
ต้องใช้เวลารักษานานไหมคะ
จริงๆยังไม่ได้ไปหาคุณหมอเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวถ้าเสร็จงานแล้วก็เดี๋ยวจะไปหาคุณหมอดูอะไรเงี้ยครับใช่
ก็คือยังไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเรา ใช้ขาเต้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้แบบกำลังซ้อมบางอย่างอยู่แล้วมันใช้ขาเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ยซ้อมบางอย่างอยู่
ซ้อมบางอย่าง
ใช่ครับ
ครับ ใช่ถ่ายเสร็จแล้ว อุ้ย
เฮ้ย
แล้วพี่ดูแลน้องยังไงบ้างคะพอน้องเจ็บขา
ก็บอกก็ไม่ต้องเต้น
ก็บอกว่าให้ save save ไว้
<laughs>
บอกให้ไปกายภาพ
ก่อนเพราะว่า
เออพี่จังบอกให้ไปพี่
ให้ไปมา
ก็บอกว่าไปหาหมอกายภาพเถอะอย่าไปหาหมอปกติอย่างเดียวเพราะว่าหมอปกติเขาให้แค่ยาแก้อักเสบอะไรเงี้ยไปหาหมอกายภาพเลยจะได้หายไวๆครับ
หาหมอ ไปกายภาพ ใช่แล้ว
อืม
แต่ก็ดีขึ้นเนาะพร้อมสู้ทุกอย่าง
ใช่ครับพร้อมมากๆครับ
พร้อมเลย
อ่ะคอนเสิร์ตอาทิตย์หน้า
คอนเสิร์ตกดบัตรแล้ว
กดบัตรแล้ว
10 โมงเดอะคอนเสิร์ตนะครับ
ครับ
27 กันยายนนี้นะครับผมเตรียมตัวกันดีๆ
ใช่ครับ
ขอให้ทุกคนกดบัตรได้นะครับผมอยากให้บัตรขายหมดจริงๆโซเอาเนี่ยเราจะได้เปิดวันที่
ใช่
2 นะครับผม
ใช่
วันที่สองมีแน่ มีแน่
ไม่ถ้าบทบัตรหมด แล้วถ้าเกิดแบบว่าเสียงเรียกร้องเยอะมากจริง ๆ ก็จะมีครับ
อ่าใช่
ใช่ครับ
ดูจากภาพรวมครับ
คือแบบว่า
ครับผม
รู้สึกเวลาผ่านไปเร็วมากเพราะว่าเราแบบพูดถึงคอนเสิร์ตเนี้ยกันมาตั้งแต่ประมาณเดือนมีนาของปีนี้ตอนนี้คือนานมากนานมากจริงๆนะครับตอนนี้คือถึงเวลาที่ทุกคนจะได้กดบัตรกันจริงๆแล้วมันจะเกิดขึ้นจริงๆแล้วนะครับทุก
อ่านว่า
อีกไม่กี่เดือนเอง
คนไม่ต้อง ใช่ทุกคนไม่ต้องถามแล้วเมื่อก่อนแบบว่าทุกคนจะถามตลอดว่าเมื่อไหร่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 นี่อีกแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นเตรียมใจกันให้พร้อมนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนสมหวังแล้วก็ได้บัตรคอนไปดูคอนเสิร์ตพวกเรานะคะ
แต่ถ้าเกิดสมมติมันถล่มทลายจริงๆเราจะมีวันที่สองได้แน่นอน สำหรับเราพร้อมไหมอ่ะ
เพราะเราพร้อมอยู่แล้ว
พร้อม
จริงครับ
เราอยากมีวันที่สองเพราะว่าเพื่อนๆ
ครับ
T-Pop หลายๆวงไม่สามารถมาดูได้
จริงทุก
ใช่ครับ
แล้วก็แฟนคลับหลายๆคนก็ยังไม่ดูไม่ได้
วงบอกหมดเลยว่าแบบ ขอมาดูรอบไอ้นี้ได้ไหม
รอบสอง
รอบ run through บอกว่า
ใช่
มาวันจริงเหอะ ถ้าเป็นไม่ได้ เพราะว่าวัน run through เราแบบว่า ถ้าเพื่อน T-Pop มาดู run through อะเราใส่ระเบิดระเบิด run through แล้ววันจริงเราจะเหลืออะไรเพราะว่าแบบเพื่อนมาไม่ได้เราจะเสียหน้าเพื่อนไม่ได้อะไรเงี้ยเข้าใจไหมเราบอกว่าวันจริงดีกว่า
หรือเราเปิดรอบพิเศษเพื่อเพื่อนๆเราด้วยไหม
อุ้ย
เฮ้ย
<laughs>
รอบเฉพาะ T-Pop
เราเฉพาะ T-Pop เลยเหรอ
ว้าว
อันนี้โอ้ยเหมือนเล่นราชการอะไรเลยนะ แต่ว่าก็หวังว่าจะมีวันที่ 2ครับผม
ครับผม
แต่มาตรฐานคอน T-Pop เขาทำไว้สูง ของเราล่ะคะ ยังไง บาร์เราจะต่ำกว่าเขาไม่ได้นะ
โอ้ย
ไม่ถึงคอนเสิร์ตใช่ไหมครับ
ใช่
เราก็ทำในเต็มที่ในส่วนของเราครับด้วยความที่แบบเราก็มี
ทีมงานหรือทีมครูน่าจะแบบใส่กัน
ใส่เต็มที่อยู่
ใช่ ถ้าดูจากที่คุยกันมาตอนประชุมกันเนี่ย ไม่เล็กแน่นอนครับ แบบว่าว้าวเลยแหละผมแบบว้าวว้าวเลย
จะเห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
น่าจะเยอะอยู่ครับ
ก็เยอะเลยแหละครับ
ใช่
หลายอย่าง
แบบปกติไม่ชอบเต้น ก็เห็นเต้นสะบัดอะไรอย่างงี้ feel นี้เลย
อันนี้ไม่แน่เราอาจจะไม่เต้นเลย
อาจจะไม่เต้นเลย
เพราะว่าเต้นเยอะ
ใช่ครับ
ใช่อาจจะเป็นแบบอะคูสติกอะไรอย่างนี้
ครับ เดี่ยว PERSES อะไรเงี้ยครับ
แต่มีเซอร์ไพรส์
คุยกับแฟนคลับไปแล้ว
ใช่
ใช่
คนเขียน
ใช่นะครับ
ธีมคอนเสิร์ต
ทีมคอนเสิร์ต
Into the Outer Land
Into the Outer Land yes ใช่ใช่ เป็นโลกที่แบบว่าจะเห็นหลาย ๆ role ของเราเลยแหละ ใช่ครับ
ก็จากที่ทุกคนได้เห็นแบบว่าภาพของโปสเตอร์คอนเสิร์ตนะครับในที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น MRT หรือว่าตามทุกที่นะครับผมก็จะเห็นว่าพวกเราเดินเข้าไปในมิติใหม่
ใช่
มิติ
yes
ซึ่งจะไปเจออะไรก็ไปรอดูในคอนเสิร์ต
ถูกต้องครับ
ได้ข่าวว่าแสงสีเสียงอลังการมากๆสำหรับครั้งนี้
ครับเรียกได้ว่าควักกระเป๋าเงินออกเลยครับ
คือตอนนี้ภาพบนเวทีมันประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ละ
โอ้ภาพบนเวทีเหรอครับ
ภาพบนเวทีตอนนี้น่าจะประมาณ
เยอะแล้วนะเยอะเยอะมากแล้ว
ใช่ 60-70ได้แล้วครับผม
เหลือแค่มาลงกับเราเนี่ยแหละครับ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ซ้อมตลอดเลยสิช่วงนี้
ตอนนี้
ถ้าเกิดความเป็นจริงแล้วตอนนี้ยังไม่เริ่มซ้อมคอนเสิร์ตเลยครับ
ใช่ครับ
ใช่
เป็นการแบบวาง
นั้นเลย
process ว่าจะทำอะไรบ้าง
นะครับเพราะว่าหลายอย่างเกิดขึ้นมากเลยรวมของโชว์ของเราไอเดียที่เราให้ไปอะไรเงี้ยครับ
ใช่
เขากำลังแบบกำลังจะเสร็จแล้ว process นี้กำลังจะเริ่มเสร็จแล้วครับ
ผมชอบบรรยากาศตรงนี้มากเลย ทุกคนกลัวว่าจะหลุดอะไรสักอย่างออกไป
ใช่ใช่เหมือนต่างคนต่างไม่กล้าบอกมองหน้ากัน
นอกจากคอนเสิร์ตแล้วล่าสุดก็เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ
ครับ
ใช่
ไปโชว์ไทยเฟสเป็นยังไงบ้างคะที่เกาหลี
ที่เกาหลีก่อนเนาะ
เกาหลีแล้วก็กวางโจวใช่ครับ
ที่เกาหลีก็สนุกสนานมากครับผมเพราะว่าเวทีนั้นก็จะมีเพื่อนๆ T-Pop แบบวงอื่นๆไปด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็ใช่มีวิสมีพี่เบนซ์มีเฟลิสเจียวบอยมี
ลาส
ลาส
ใช่ครับ
ใช่ก็
พี่บัวขาว
พี่บัวขาวด้วย
คือแบบว่าหลาย ๆ อย่างแบบความเป็นไทย culture มารวมกันที่นั่นอะไรเงี้ยก็ดีใจที่พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งที่แบบว่าทางแบบไทยเฟสเห็นเราอะไรเงี้ยแล้วก็อยากให้พวกเราไปเหมือนแบบ represent ประเทศไทย ก็ขอบคุณที่เอ็นดูพวกเรา PERSES นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีไทยเฟสที่เกาหลีอีกก็ยินดีนะครับผม
คนที่มีความสุขที่สุดในการไปเกาหลีครับ
สุดๆเลย
พูดเกาหลีกับพี่ทุกคนแบบว่ามีพนักงานเสิร์ฟบาร์บีคิวนั่งคุยกับเขาแบบโอ้สนิทเลย
เก่งมาก
ไม่ขนาดนั้น
ได้ไปเรียนรู้ภาษาใช่ปะ
ใช่ครับ เพราะว่าแบบคือผมก็จริงๆพูดตรงๆก็คือแอบลืมไปแล้วบ้าง เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ที่ไทยขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเหมือนทุกครั้งที่ได้กลับไปเกาหลีอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบได้ไปพูดกับสถานการณ์จริงกับ native speaker อะไรเงี้ยแล้วมันก็จะแบบมีความแบบอ่ะอุ้ยอุ้ยเราต้องแบบ มันจะมีเปิด skill เอาตัวรอดขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วทำให้เราสามารถแบบพัฒนา skill ได้เร็วขึ้นอะไรเงี้ยครับใช่
แล้วกวางโจวล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
กวางโจวก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ท้าทายพวกเรามากเหมือนกันนะครับเพราะน่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่เล่นตอนบ่ายโมง
ใช่ครับ ใช่แล้วปักกี้ลงมาก็
เปิดงาน
เป็นลมไปเลย
ร้อนมาก
เป็นลมเลยครับ
ใช่
เราเป็นลม
แล้วแดดมันเหมือนแบบว่าค่อยๆไล่มา คือตอนแรกจะล่มอยู่ล่มอยู่แบบแดดลงแค่ข้างหน้าแล้วก็ค่อยๆไล่ขึ้นมา ซึ่งเราหลบไม่ได้เลย
ดีที่ทางงานเขามีฉีดละอองน้ำให้ประมาณนึงแต่ว่าแบบ
ใช่
ก็ยังร้อนอยู่
แต่สงสารแฟนคลับมากกว่าทุกคนบอกว่าโดนแดดพร้อมกับพวกเรา
สู้กันมากๆ
ใช่
แล้วแฟนคลับเก่งมากๆเลยแบบว่าเหมือนแบบเขาอยู่ดูพวกเราตั้งแต่แบบแรก ๆอะไรเงี้ยจนเหมือนแบบพี่ๆศิลปินแบบไทยๆก็แบบโหเก่งมากจริงๆครับผมยอมใจแล้วก็ขอบคุณที่แบบว่าอยู่ดูพวกเราในแบบที่ร้อนขนาดนั้นคือผมเต้นไปสักแป๊บนึงแล้วผมคือแบบผมดาวขึ้นไปแล้วตอนนั้นแบบเอ้ยร้อน
คือที่ทุกคนเห็นบอกว่าปักกี้จนจบโชว์ครับ หลังจากที่ทุกคนไปข้างหลังเวทีปุ๊บปักกี้พับตัวเก็บกระเป๋าเลยครับ เหมือนเสื้อพับเลยครับ ใช่แล้วก็ไปนอน
ดาว ขึ้นเลยครับ
ในภาพรวมกันไปสองประเทศแล้วบอกว่าเห็นเขาแบบ enjoy กับ culture ของ T-Pop มันเป็นยังไงว่ามัน happy มันโอเคไหม
เป็นไงบ้างไปสองประเทศ
ก็จริงๆ happy ครับ happy ที่แบบว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่เข้าใจว่าเราร้องอะไร แต่ว่าเขาสามารถแบบรับได้ feel เราไปด้วย แล้วก็ได้รู้ว่า T-Pop ดนตรีเป็นยังไง แล้วก็ culture เราเป็นยังไงเนี่ยก็ happy happy มากสนุกมากอยากไปอีกบ่อยๆครับ
พี่สาวอินเตอร์ชุดหนักอยู่นะช่วงเนี้ยตอนนี้พี่สาวไทยวันก่อนแล้วเครียดละกดบัตรไม่ทันเลย
กดทันอยู่แล้ว
ทัน
ทันแล้ว
อย่างทุกคนตอนนี้ก็บอกว่าเหมือนอุตสาหกรรม T-Pop มันโตขึ้นเรื่อยๆในฐานะเองเสาหลักของ T-Pop PERSES รู้สึกยังไงบ้างคะ
ได้เลยครับ
ไม่เราเป็นเสาหลักแล้วเหรอครับ
ในฐานะเสาหลักสะโพกเป็นยังไง
ไม่น่าใช่
ค่อยๆเติม
แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆตัวหนูเองรู้สึกยังไงบ้าง
ไปเลยครับ leader คุณเสาหลัก
เสาหลักก็เรียกว่าเราไม่เราว่าทุกคนเป็นเสาหลักเหมือนกันดีกว่า เพราะว่าเราจริงๆ ทุกคนช่วยกันผลักดันอุตสาหกรรมนี้ แล้วก็ทำให้ T-Pop มันเริ่มออกส่งออกนอกมากขึ้น คนเริ่มรู้จักมากขึ้น แล้วก็เป็นกึ่งซอฟต์พาวเวอร์ได้ดีมากๆเลย ที่แบบว่าจะทำให้คนต่างชาติต่างประเทศรู้จักประเทศไทยมากขึ้น
ยังหนูคิดว่าเสน่ห์อะไรของ T-Pop ที่ทำให้แฟนๆชื่นชอบแล้วก็รักมากๆเลยค่ะ
ผมว่าความแบบ easy going อะครับแบบว่าความที่เราสามารถ enjoy กับ stage แล้วก็ได้แสดงความเป็นตัวตนของเราจริงๆ กับคนดูทุกคน แล้วก็เหมือนพวกเรารู้สึกว่า T-Pop คนศิลปินทุกคนเลยรู้สึกว่าเขามีความเข้าถึงง่าย มีความจริงใจเลยครับ
ใช่ครับ
อย่างพอ PERSES ดังขึ้นเรื่อยๆ เรากดดันไหมคะในการทำงานที่มันต้องอลังการใหญ่สเกลขึ้นเรื่อย
ครับ
จริงๆจริง ๆ ตื่นเต้นเลยแบบว่าไม่ได้กดดันเลยแค่รู้สึกว่ามันคือโอกาสที่ดี ถ้าเกิดเราได้งานที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็ได้ไปที่ที่ไม่รู้จัก มากขึ้นอะไรเงี้ยผมว่า เราพร้อมรับทุกๆสถานการณ์สุดๆอยู่แล้วครับ
คือเต็มที่ทุกอย่าง
สุดๆเลยครับ
แต่ว่าเราภูมิใจในความ PERSES ไล่ทีละคนเลย
อะไรนะ
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เราภูมิใจยังไงกับความเป็น PERSES บ้างครับ
ไม่ตายแล้ว
ตั้งแต่พี่เน่ก่อนเลยครับ
ก็ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับผมก็ภูมิใจ
ขอบคุณครับ
ทุกอย่างทุกอย่างเลยครับที่พวกเราทั้ง 5 คนแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนคือ ก็ใส่ กันเต็มที่ทุกงาน ทุกเวลาคือเราทุ่มให้มันแบบ ทั้งหมดเลยครับผมก็รู้สึกว่า เรายังมีอะไรที่เรายังต้องเรียนรู้กันไปอีก แล้วก็จะพยายามเต็มที่กันต่อไปเรื่อยๆครับ
ครับ
ภูมิ
ใจอะไรใน PERSES บ้างตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ก็ภูมิใจในเอาก่อนหนึ่งเลยก็ภูมิใจในตัวน้องๆครับผมทั้ง 5 คนเลยหรือว่าทั้ง 4 คนสิ ก็ เมื่อวันก่อนผมเพิ่งกลับไปนั่งดูคลิป ตัวเองเต้นมาก่อนกับน้องๆ แล้วก็เป็นคลาสที่เราเริ่มฟอร์มวงครั้งแรกครับตอน PERSES อย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเรามาไกลพอสมควร ทั้งในหลายๆเรื่อง ในเรื่องแบบว่าตัวตนทั้งเรื่องแบบว่า appearance
ครับ เรื่อง
น้ำหนัก
especially me yes sir
เรื่องรูปร่าง
ครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเราเห็นการเดินทางของน้องๆความพยายามของทุกคน แล้วก็รวมถึงค่ายทีมงานเบื้องหลังเนี่ยก็ภูมิใจมาก แล้วก็อยากจะไปให้ถึงที่สุดครับ
ครับผมก็ก่อนอื่นเลยก็ภูมิใจในตัวเองครับผมแล้วก็ภูมิใจในแบบว่า ทุกคน PERSES ทั้ง 5 คนอะไรเงี้ยว่าเออเราแบบ ว่าผ่านอะไรด้วยกันมาหลาย ๆ อย่าง แล้วก็แบบค่อย ๆ เก่งขึ้นเรื่อย ๆ โดยที่แบบพวกเราเองก็ไม่ได้รู้ตัวเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ภูมิใจใน พี่ๆทีมงานทุกคนแล้วกันครับผมที่ตั้งใจแบบทำทุกผลงานให้ออกมาแบบดีเยี่ยมมาก ๆ แล้วก็ภูมิใจใน Pieces ของ PERSES นะครับ เพราะว่าคือจริงๆ Pieces เนี่ยตั้งแต่วันแรก ๆ อ่ะพวกเราก็ ตั้งแต่วันที่แบบเดบิวต์เนี่ยที่สยามเนี่ยแหละครับ ก็เห็นแบบ Pieces มีแบบจำนวนกลุ่มแบบนิดนึงอะไรเงี้ยจนแบบใช่เราก็ได้ตั้งชื่อมาว่าแบบเออชื่อด้อมเราจะชื่อ Pieces นะที่แปลว่า มันสามารถขยายออกไปได้เรื่อยๆ ซึ่งวันเนี้ยผมรู้สึกว่าสิ่งนั้นอ่ะ มันเห็นแล้วจริง ๆ ว่าคำว่า Pieces อ่ะมันคือสามารถขยายออกไปได้เรื่อยๆจริงๆ เพราะว่าทุกวันนี้ที่ออกงานหรือไม่ว่าพวกเราจะอยู่ที่ไหนก็ตามอ่ะเราจะเห็นแบบตัวตนความเป็นแบบ PERSES ผ่าน Pieces ของพวกเราที่แบบอยู่ในแบบกลุ่มผู้คนที่เยอะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมเห็นแบบว่าอย่างเมื่อก่อนอาจจะไม่มีชั้น 2 ตอนนี้คือชั้น 2 ชั้น 2 ส่งเสียงหน่อยได้ไหมครับ นี่ เห็นไหมคือแบบว่าคนอยู่กันแบบเยอะมากจริง ๆ นะครับ
ตาม
นั่นแหละนะครับอ่ะไปต่อไปต่อ
ผมไม่มีอะไรพูดเลย
ไม่เหลืออะไรให้พวกพี่แล้ว
อะไรนะ
ไม่เหลืออะไรให้พวกเขาแล้ว
เหลือห้ามตายไหมมา
แค่ฝากเพลงใหม่กับคอนเสิร์ตเท่านั้นเอง
เหมือนเดิมนะขอไม่เหมือนทั้งหมดเลย
โอเค
ผมกำลังจะพูดเลยเมื่อกี้ก็ ภูมิใจอะไรอะครับ
ภูมิใจในโมจิ
ภูมิใจใน การใช้ชีวิตแล้วกันครับผมรู้สึกว่าตัวเองโตเหมือนแบบได้เข้าทำงานวัยแบบในช่วงอายุที่ไวมากๆ แล้วก็เหมือนได้เรียนรู้ตัวเองได้ไวครับ แล้วก็มีการแบบอาจจะเป็นการแบบช่วยที่บ้านหาตังค์ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เหมือนทำตามความฝันตัวเองได้ก็คือแบบได้พาพ่อกับแม่ไปเที่ยวต่างประเทศเมื่อแบบสิ้นปีที่แล้วอะไรอย่างนี้ แล้วก็ยังมี goal อีกหลายอย่างที่อยากทำได้ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มทำอยู่ก็คิดว่าจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับในเรื่องนี้ครับ
พูดเก่งขึ้นด้วยนะ
ใช่
ใช่
เก่งขึ้นเยอะมาก
ครับ
หมดแล้ว
นี่ของเวอร์ชันสุดท้ายแต่ว่าขอยาวกว่าปักกี้ไม่ได้กี้แล้วก็ไม่เหมือนเดิม
ขอแบบยิ่งใหญ่ที่สุด
ครับ recap เลยนะครับ ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยที่ผ่านมาของ PERSES เนี่ยก็โดยรวมแล้วทุกคนเนี่ยโตขึ้นแบบมีคุณภาพมากๆเลยครับผม แล้วพวกผมเนี่ยพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองต่อไป เพื่อให้มีผลงานและคุณภาพดียิ่งขึ้นไปอีกให้ทุกคนได้บริโภคกันอย่างมีความสุขครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนน่ะ ยังไม่จบเลยครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยสนับสนุนพวกเรา PERSES ต่อไป ไม่ว่าผลงานในอนาคตจะเป็นแบบไหน เราจะไปที่ไหน เราจะออกเป็นยังไง ขอให้ทุกคนช่วยกันสนับสนุนด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ
ไม่ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันจะเชื่อมมาเพราะว่าอาทิตย์หน้าพวกคุณครบ3 ปี
ใช่
เซอร์ไพรส์แฟนๆไหม
ขวบ
3 ขวบและ3 ขวบ
สาม
อ๋อเออจริงด้วยไม่คนละวันต่อกันอะ
ใช่ใช่ใช่27 27กดบัตร28 3 ขวบ
เออว่ะก็อยากได้ของขวัญวันเกิด เป็นบัตรโซเอาครับ ใช่
ใช่
อยากได้ของขวัญวันเกิดเป็นบัตรโซเอาครับ
ถ้าได้คงจะชื่นใจน่าดู
ใช่คงจะชื่นใจน่าดูเลยล่ะครับ
คงจะมีกำลังใจทำงานไปอีกนานเลยครับ
ก่อนจะเกิด 2 วันซื้อให้หมดก่อนนะครับ
อ้าวแล้วถ้าเกิดโตขึ้นมาจริงๆอ่ะมีอะไรจะตอบแทนเขาไหมนอกจากวันบัตรคอนเสิร์ต2 วัน
MV ใหม่ จบ พอ ไปแล้ว พอแค่นี้ไม่
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
ใช่แล้วเดี๋ยวเราห่อของขวัญให้เลย
ถูกต้องเซอร์ไพรส์
ไม่เกี่ยวนะครับ
รับแค่นี้รับแค่นี้คนเดียว
เราอยากเติบโตไปยังไง
เราอยากจะเติบโตไปยังไงอีกครับ
อยากจะเริ่มก่อนบ้างไหมครับ
ได้ครับ ในโอกาสที่ครบ 3 ปีนี้เนี่ย อยากจะเห็น PERSES ในแบบที่ว่าโตขึ้น ดูไม่ใช่หมาเด็กแล้วครับ
เราจะเป็น
น้องปาล์มจะไม่ใช่หมาเด็กแล้ว ไม่อยากเห็นหมาเด็กแล้ว อยากเห็น หมาแก่
อันนี้หมายถึงใคร
แก่
อ๋อ
อยากเห็นรสชาติใหม่ๆ อยากเห็นแบบว่า ภาพลักษณ์ใหม่ ๆ ที่แบบทุกคนยังไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งถามว่ามีไหมมี มันยังมีอีกหลาย ๆ อย่างที่เรายังไม่เคยให้ทุกคนรู้ว่าเราทำได้อะไรครับก็หวังว่าทุกคนยังจะรอเห็นเราเติบโตอยู่ครับผม
แล้วเราโตไปเราจะเป็น type ไหนคะ
ใครครับ ผมเหรอ
ใช่
เออ ก็น่าจะเป็น feel พี่จังเรา
พี่จังเป็นยังไงคะ
เป็นป๊าป๊า
เป็น daddy
ใช่ใช่เขาเป็น daddy
ครับหรือลุงนั่นแหละ ในบางมุมครับ
ครับ ก็เป็นคนที่ดีขึ้นครับ ในหลาย ๆ เรื่อง
อ๋อดีอยู่แล้วก็ดีขึ้นไปอีก
ไม่เป็นคนที่ดีขึ้นในหลาย ๆ เรื่องแบบอาจจะเป็นแบบพัฒนาตัวเองในการแบบซ้อมเต้นร้องเพลง หรือว่าแบบผลงานต่างๆ ที่พี่กิตเคยบอกไว้ว่าแบบในอนาคตเราก็จะมีแบบสิ่งต่างๆ ที่แบบอยากให้ทุกคนแบบเซอร์ไพรส์ในสิ่งใหม่ๆของเราอะไรอย่างงี้ก็พยายามทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับในทุกๆวันที่เราใช้ชีวิตครับ
โตเป็น type ไหนคะ ต้องมี type ของตัวเอง
เอ่อ
อันนี้เขา type daddy ไปแล้ว
เป็นอะไรดีอ่ะ
เป็นหมาเด็กก็ได้หมาเด็กก็น่ารัก
แล้วเป็นหมาเด็กได้อยู่
เอาเป็นหมาหนุ่มแล้วกันหมาหนุ่ม
หมานุ่ม ว้าว ครับ ต่อไปปักกี้ครับ
ไปเลย
ครับผม Yeah, because PERSES is becoming 3 years now, so I would like to say that ไม่เอาดีกว่าภาษาไทยดีกว่านะครับทุกคน เดี๋ยวอินเตอร์เกินนะครับก็จริงๆ ผมว่า PERSES ค่อยๆ โตขึ้นไปเรื่อยๆ แหละตอนนี้ แล้วก็แบบว่าพวกเราก็ยังแบบมีอะไรหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ แนวที่ยังไม่เคยลองทำกันอีกเยอะนะครับ ฉะนั้นเราก็อยากที่จะแบบลองอะไรใหม่ ๆ กันไปอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆ ที่จะทำให้แบบทุกคนแบบว่า อ้าว อันนี้ยังไงเอ่ย เฮ้ย อันนั้นก็มี feel นะ เฮ้ยอย่างนั้นยังไงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าพวกเราเองก็ยังไม่รู้อนาคตเหมือนกันว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่รู้แค่ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจะทำทุกอย่างให้เต็มที่ที่สุดครับ
저는 많이 많이 감사해요. เอามาไทยดีกว่า
เราเป็น type อะไรนะปักกี้เราบอกหรือยัง
อะไรนะครับ
อยากโตเป็นอะไร
เป็น type ไหนเหรอครับ เป็น type
type C เนาะ
จ้า
type เป็น type เฮ้ย พี่ผมไม่ใช่สายชาร์จนะครับ
type อะไรก็ได้ที่เป็น type ของคุณอะไรอย่างงี้
เอ อเป็น type น่ารักน่ารักแบบนี้ต่อไปละกันครับผม
ครับ
ช้อนหนึ่ง
อ่ะช้อนหนึ่ง
저는 เอามาจากไหนผมก็ถามว่าอะไรนะครับ
โอ้ย
อยากเติบโต
อ๋ออยากเติบโตก็จริงๆอยากเก่งขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็อยากจะถ้ามีโอกาสก็อยาก produce ให้วงบ้าง หรือว่าอยากจะทำดนตรีอยากมีส่วนร่วมในเบื้องหลังมากกว่านี้ครับผม แล้วก็อยากจะทำผลงานของ PERSES ให้ออกมาดีที่สุดครับ ส่วน type ก็อยากจะเป็นหมาเด็กลงเรื่อยๆครับ
มาในลงเรื่อย
ครับผมก็สำหรับผมก็ อยาก ไป อยากจะเต็มที่ในทุกๆงานในทุกๆเส้นทางของพวกเราที่แบบว่าที่มันจะพาพวกเราไปได้ครับผมก็ อยากเก่งขึ้น เพราะว่าในการจะเดินทางนี้มันก็ต้องแบบมี skill มีอะไรต่างๆ ที่แบบจะทำให้เราแบบสามารถเดินเขาเรียกอะไรเก็บท่าเต้นได้เร็วขึ้น หรือแบบจำเพลงใหม่ได้เร็วขึ้นอะไรอย่างนี้ครับผมก็อยากให้มันไปด้วยกัน ครับผม ส่วนไทป์ก็เป็นอะไรก็ได้ครับโตแล้ว
โอเคค่ะ
ครับชัดชัดเลยนะครับ ครับ
สุดท้ายฝากคอนเสิร์ตแล้วก็อวยพรแฟนๆหน่อยเพราะว่าแฟนเขาก็กลัวว่าจะกดไม่ได้ไงอวยพรหน่อย
คาถาบทไหนที่สวดได้บัตรคอน
อะไรนะ
คาถาบทไหนที่สวดได้บัตรคอน
คาถาบทไหนที่สวดแล้วได้บัตรคอน พี่กิตน่าจะมีคาถาในใจป่ะครับ
อาปาชเยอาปาติเท ครับก็ ผมว่าเรื่องสวดมนต์เรื่องคาถาไม่เกี่ยว เกี่ยวที่เงินครับ แล้วก็เกี่ยวที่จังหวะการกดความเร็วของนิ้วนะครับ
อินเทอร์เน็ตความเร็วเน็ต
และความเร็วเน็ตนะครับผมซื้อแพ็กเกจที่มัน unlimited ไปเลยนะครับผมแล้วก็ กิกเยอะๆนะครับ เขาก็รายเดือนหมดแล้วเนาะก็ขอให้ทุกคนกดได้นะครับผมมันเป็นเรื่องของดวงและความเร็วนะครับผมและเงินของคุณว่าคุณอยากได้ที่ตรงไหน ครับผม
แต่เขาบอกราคาบัตรของคุณเฟรนลี่แบบ
ใช่เพราะว่าผมว่า
แล้วก็ยังมี benefit สุดเยอะแยะให้ได้เรามาเจอกันหลังคอนเสิร์ตอีก
ใช่
ใช่ครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ครับ แล้วเจอกันนะครับ
โอ้โหโอเคขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
กล้องไหนเรียกนะคะ